สวัสดีเจ้าเพื่อนๆมา แกงป่าเจ้าฮ้อนๆเลย ยกบ่ได้มันหนัก นี่ แกงป่าเจใส่เต้าหู้เจ้า ใส่มะน้อย ใส่เห็ด แล้วก็ใส่ข้าวโพดน้อย ใส่กระชาย ใส่พริกไทยเจ้า รสชาติจัดจ้านค่ะเลยเจ้า เครื่องของเขานี่นะ ก็เลยใส่น้ำตาลไปด้วยเจ้านี่บ่ไหวมันเผ็ดแก เครื่องมันจัดมาก เหมาะ ถึงพริกถึงขิงเนี่ย กินกับข้าว เจ้ามา ตักราดฮ้อนๆเลยเจ้าเหมาะ ลำ อืม เด็ด นี่เจ้ามะเขือเขือ แกงป่าเจ อืม พอมากินกับข้าวแล้วบ่เผ็ดเนี่ย ที่จิ้มตั้งหอมมันจะเผ็ด พอมากินข้าวแล้วบ่เผ็ดมันแบบ แต่เขาก็ เหยาะน้ำตาลไปนิดนึง อืม ลำเจ้า ข้าวขีบจีอี้นี่มันจะ เผ็ดร้อนสะใจขนาดเจ้า อืม แกงหม้อใหญ่ขนาด ใครใครอยากกินมาเด้อ อร่อย อืม เหมาะ อันนี้เป็นเต้าหู้ที่ซื้อในโลตัสเจ้า ก้อนห้าสิบบาท ล้ำ อืม เด็ด นี่เจ้าพริกไทย นี่พริกไทยเม็ด ซบเข้าไป เหมาะ กระชายเจ้า อืม กระชาย นี่ พริกไทย อืม มาแล้วเจ้าใครใครกิน เอาถ้วยมาตักเอานะเจ้า บ๊ายบายเจ้า